สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราเพื่อนๆแล้วก็น้องๆ SMAT นะครับ มาอยู่กันที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกครับ ที่บางปูครับ วันนี้นะครับ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม พาทุกๆคนนะครับ มาเรียนรู้และศึกษา เกี่ยวกับค่ายอนุรักษ์ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แรก เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สักการะบูชา องค์ศาล พ่อปู่ชัยมงคลกันก่อนครับ
พวกแกจะแต่งอะไรกันปวดตา
ตั้งแต่เช้า
ไม่แว่นกันแดด
กูแสบตาไง
อุ้ยเข้าไปยังอ่ะบอสร้อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไหว้พระ
เมื่อกี้ยังหาวใส่กล้องอยู่เลยกูชิบหาย
ไหว้พระกันนะคะไหว้พระมุกไหว้พระไหว้พระก่อน
เอาละครับเพื่อนๆครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนสะพานสุตา เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับ ว่าที่นี่งดงามอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ เอาละครับ แล้วก็ถึงช่วง ที่เรามาอยู่กันบนสะพานสุขใจ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะครับ ว่าสุดตาพูดผิดเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงบ้างกับความงดงามในครั้งนี้พิมพ์ครับสะพานที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อสวยค่ะ
นกนกอธิบายให้นกหน่อย
เออ <coughs> ไม่เอาค่ะเป็นหวัด
ตาลตาลตาล ตาลครับสะพานที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็โอเค
แล้วนกนกสวยไหมครับ อันนี้นกอะไรเหรอครับ
นกก็เป็นนกอะค่ะ
อันนี้นกอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
นางนวล
เห็นเรือเปล่า หัวโตว่าไงบ้างครับ ขวานครับ เป็นไงบ้างครับ ความงดงามของที่นี่
ก็งดงามเหมือนตัวดิฉันเลยค่ะ เหมือนแบบเจอฝาแฝดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขวัญสวยสถานที่ก็สวยทุกอย่างก็ perfect อะค่ะ
ลองร้องแบบเสียงนกให้ฟังหน่อย
กากา
<laughs> ดีดี ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เฉยๆค่ะ
นี่ ฟังครับที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ นกสวยไหม
สวยมากเลย
ขอสามคำเกี่ยวกับนก
นกสวยมาก
นี่ มุกครับมาสัมภาษณ์กันดีกว่า มุกเป็นไงบ้างบรรยากาศที่นี่
หรูเลิศอลังการ
อ่า
มากเลยค่ะ
ง่วงร้อน
ว่าไงคะ ตายังไม่ตื่นยังเมารถอยู่เลยค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้มันเรียกว่า เฮ้ยอย่างนี้มันเรียกว่าบุโกะหรือ
ยาเมารถยังไม่หยุดออกฤทธิ์เลย
อะไรโกะโกะอ่ะ
มุกสามคำเกี่ยวกับนก
บุโกะเหรอ สามคำ
ไม่ใช่
มันเลิศมาก
เฮ้ยดูคลื่นสิ
สามคำเหรอ
สามความเกี่ยวกับการมาครั้งนี้ค่ะ
สามคำ เกี่ยวกับทริปนี้นะคะ
อ๋อหมวกแกแบ๊วมากเลยนะ
เฮีย
อยากกลับบ้าน
เฮียเสือกป่วย
ทุกคนอย่าขยับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแกถ่ายรูปให้หน่อยดี
จริงเว้ยดีอะไรมึงเนี่ย
สองมึงเหรอ
โอ้บอกปากแดงยังเด็กอยู่แล้วมึงดูไอ้ตัวที่บินอยู่
อะไรปากแดงส้มก็มีปากส้มเด็กอยู่ก็มี
เฮ้ยไอ้พวกที่บินไม่ได้คือเด็กเว้ย มันบินได้บินได้กูงั้นกูก็เด็กกันดิ
น่ากลัวอย่างเงี้ย
ครูแหม่มครับจับนกเสร็จไปไหนต่อครับ จับไมค์ครูแหม่มจับไมค์
แม่มล่วงไปเลย ช่วยไหวไหมนะสองแม่มลงไป
สวัสดี
สารคดี
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขมมากครับ
เชอรี่ปาก เฮ้ย นึกว่าแก ตกใจ
หาขึ้นเลย
ปิดตา เป็นไงบ้างครับสีส้ม สีส้มเป็นไงบ้าง
สีส้มยังไม่บิงโกเลยค่ะ
นำค่ายครับนำค่ายครับแต่
เหรอครับเหรอครับ
มีแววว่าจะ ที่หนึ่ง
เนี่ย คุณพลอยครับสีส้มเป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากค่ะ
อ่า
โคตรร้อนเลยค่ะ
ทีมสีส้มเป็นไงบ้าง
ก็ เต็งแชมป์
นี่อ่ะ
เฮ้ยทำไมถ่ายหน้าพลอยใกล้อ่ะ
ถ้าใกล้แค่ไหนคือใกล้อ่ะ
Yes no อ่ะ
นัดสีม่วงเป็นไงบ้างครับถึงไหนแล้ว
ก็ครับก็ดีมากเลยครับแต่แบบว่าก็รู้สึกจะเหนื่อยครับลองต้องลองดู
สองสองสีม่วงเป็นไงบ้างสีม่วงเป็นไงบ้าง
สีม่วงโอเคครับ ตอนนี้
ชนะไหมชนะไหม ชนะไหมชนะไหม
ตอนนี้คะแนนเป็นที่สองครับ
ครับ อ๋อ ไว้ไว้ไว้สีม่วงเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
ชนะไหมชนะไหม
ฮะที่หนึ่งแน่นอน
เออ สีเขียวเป็นไงบ้างครับสีเขียว
สบายดี
ตาสีเขียวเป็นไงบ้าง
ก็ดีอะค่ะ
อาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับ
ถามพี่กี้พี่ถามพี่เขาว่าไง
เหนื่อยแล้ว
อาจารย์บุภาเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเหนื่อย
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะได้ความรู้เต็มๆเลย
<laughs> เก่งส้มเป็นไงบ้าง
จะเป็นลมโหอาจารย์สะพานแกว่งมาก
ออยออยเป็นไงบ้างจ๊ะ
ร้อนมากเลย
มุกหนีอ่ะไอซ์เป็นไงบ้าง
สบายดีฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นหอ
สนุกมาก
อาจารย์
ข้างบนลมเย็นเย็น
ลมเย็นสบายมาก
ครับผมครับผม ก็ก็จะขึ้น
อะไร
เป็นไงบ้าง ก็ก็ดีนะครับก็ก็โอเค
เครียดมากเลยตอนนี้ อะไรมึงมาไฟกับกูกลางทะเลเลยนะไอ้เหี้ยมอส เขาถ่ายเขาสวัสดี
ทะเลที่นี่เย็นไหมครับมอสตัว
เย็นมากครับ เย็นครับ
อ่ามีมีอะไรอีก
เย็นสัตว์เลยครับดูหน้าผมครับ
เอาไม่เห็นไม่เห็นเอาใหม่
เป็นหญิงสาวคนเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นครับผู้ชายครับต้องต่อให้ผู้หญิงครับมายืนตรงนี้เลยครับ โอ้ นี่นี่ก็มาจริง
ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจ ไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ที่หัวใจ ก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็จะรู้เอง